สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าทำไมวันนี้พรรค We Don't Talk ของเราถึงมาถ่ายกันนอกสถานที่ เพราะว่าพวกเรานั้นนะคะ ติด PM 2.5 ค่ะ โรงเรียนเลยให้ทำการเรียนออนไลน์แทนนะคะ ทุกคน เราเลยต้องมาถ่ายที่คอนโดของเพื่อนแทนนะคะ แล้วก็พี่ประธานพรรคเบอร์1นางสาววราพรสวนพฤกษ์ชื่อขนมค่ะ
พี่รองประธาน ชื่อพรหมทัต มิศรา พรรคเบอร์ 1
โอ้พูดเสียงแหบเลยนะคะพี่พรมสงสัยกลับมาจากอินเดียเหนื่อยน่าดูเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะทุกคนแล้วก็ไปติดตามชมพรรคของเราได้เลยนะคะ ว่าละครของเราจะเล่นเป็นละครอะไรค่ะ ไปติดตามกันเลย
สวัสดีครับ ผมนนท์กุลเชียงนะครับ เป็นพิธีกรรายการแฉกระซอกแห่ทอกระแสแห่ถูกแล้ว วันนี้นะครับเรามีประเด็นค่อนข้างร้อนแรงที่กำลังเป็นกระแสไวรัลนะ เป็นกระแสของสองกลุ่มพัด
Wow.
กลุ่มของนักเรียน แล้วก็ขนมกลุ่มของผู้ลงสมัครประธานนักเรียนนะอ่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกนะครับ คุณพัดคุณ คิดยังไงกับการที่เด็กใหม่เนี่ย ลงสมัครเป็นประธานนักเรียนเลย
คิดว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กใหม่อ่ะเขาจะมีความสามารถและความมั่นหน้ามาจากไหนในการมาเป็นประธานนักเรียน
อ่า <coughs> ขอตอบก่อนเลยนะคะว่าการที่หนูจะลงสมัครประธานนักเรียนมันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะว่าหนูมันหน้าหรือเปล่า มันอยู่ที่ความกล้าแสดงออกของหนูว่ามีไหม แล้วก็การที่เป็นเด็กใหม่มันไม่ได้สำคัญเลยค่ะว่าเราควรเป็นประธานนักเรียนหรือไม่ควรค่ะ
อืมครับ ก็คำถามต่อมานะฮะ คุณภาคครับคิดยังไงกับ นโยบายของคุณขนมเนี่ยที่เขาได้ประกาศหรือโปรโมทลงสื่อโซเชียลนะคุณคิดยังไงเอ่ย
คิดว่าแบบนโยบายส่วนใหญ่อ่ะมันดูเฟกอ่ะมันดูเป็นไปไม่ได้เลยอะ
เช่นเรื่องอะไรบ้าง
อย่างกระเป๋าเป็นต้นอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นได้ยังไงอะเราจะหางบประมาณจากไหนก่อนล่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามก่อนเลยนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้านโยบายของเราทำไม่ได้จริง หรือไม่มีโอกาสที่จะทำไปได้นโยบายของเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้พูดให้ทุกคนรู้หรอกค่ะว่าเรามีนโยบายนี้หรือเปล่า แล้วก็ถามว่าเราจะเอางบประมาณจากไหนนะคะ ส่วนตัวนะคะหนูคิดไว้ว่าพวกเราจะทำเป็นแบบ pre-order ค่ะ ก็คือให้นักเรียนจ่ายเงินก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยรับของไปค่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ก็มั่นใจในตัวพวกเราหน่อยสิ
อืม
ใช่จ้า ก็รอดูนะ ถ้าเราได้เป็นอ่ะเดี๋ยวก็รอดู
แหมต่อมาเป็นคำถามจากทางบ้านบ้างเลยเป็นคำถามจากทางบ้านมีประมาณสองคำถามมาพูดขนม
จัดมาเลยพี่
มี มีเรื่องดับกลิ่นห้องน้ำแล้วก็เป็นเรื่องกีฬาเอาคำถามไหนก่อนดีกว่า
กีฬาก่อนละกันเห็นแบบพวกแกชอบลงชอบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาเริ่มเลยไหมล่ะ
อ่ะ Stop.
โอ้
เรื่องสนามกีฬานะครับทุกคนเราจะมีทั้งเรื่องบาสที่ไม่สะอาดและไม่พึงประสงค์สำหรับเล่นนะครับทุกคนเราจะทำความสะอาดขัดถูสัปดาห์ละครั้ง
จัดเลยพี่
อืมก็คือหมายถึงว่าเป็นการผลัดเวร
ใช่
ของคนในพรรคเนาะ
ใช่
อ๋อ อ่ะ แล้วอย่างเรื่องดับกลิ่นอย่างเงี้ยครับใช้อะไรบ้างเอ่ย
ส่วนตัวแล้วนะคะเรื่องดับกลิ่นเราจะใช้เป็นพวกสมุนไพรไทยนะคะที่แบบหลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าของเราก็มีสูตรลับของพวกเราเองด้วยแต่ว่าขอไม่บอกถ้าพวกเราได้เป็น เจอกันค่ะ
อ๋อ ก็คือนอกจากสมุนไพรไทยอะไรพวกเนี้ยก็จะมีแบบมีอะไรบ้างมีพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเยอะแยะเลย
อืม อืมของ rare เป็น
ตริง
rare item อื
yeah.
ม โอเคเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับก็ผมมีแขกรับเชิญเนาะแต่ว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเคยเข้ารายการผมมาแล้วครั้งหนึ่ง อ่ะขอเชิญครับคุณแตมตอกตอกครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แตมตอกตอก อ่ะผมมีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามคุณแตมนะครับ คำถามแรก เรื่องนโยบายพรรคเนี่ย ของขนมเนี่ยที่ได้พูดมา ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าคุณคิดได้ คุณลองประมาณเปอร์เซ็นต์ดีกว่าว่าแบบ ความเป็นไปได้อะที่ มันน่าสนความเป็นไปได้อะที่จะเข้ามาอยู่ในชิโนรสเนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
ผมบอกก่อนนะครับว่าคุณพี่หนุ่ม ว่าคนอย่างเขาเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะมาอยู่ได้เหรอครับ
ผมถามเรื่องเปอร์เซ็นต์ครับผม
ถ้าคุณ งั้นเอาอย่างนี้นะครับคุณพี่หนุ่ม ผมขอพูดเลยครับว่าผมให้ไม่เกิน10%ครับจากที่เขาพูดมาทั้งหมดนั้นนะครับ
อืมก็คือ ไม่มั่นใจส่วนหนึ่งด้วยอืม ครับผม แล้วก็คำถามต่อมาครับ ความมั่นใจที่เขาจะมา ดูแล โรงเรียนของเราเนี่ยคุณคิดว่าคุณมีความมั่นใจไหม ผมถามว่าคุณมีความมั่นใจไหมครับ ผมถามว่าคุณมีความมั่นใจไหม
คุณครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
เข้าคูหาอย่าลืมเลือกพรรคเบอร์ 1นะครับ อย่าลืมเลือกนะครับ
ก่อนจะปิดคลิปอย่าลืมติดตาม IG ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ